รอกันกับบ้านหมู่ผมนี่ล่ะ
บ่แม่ให้ไป
อยู่กลับมาอีกอยู่
โอ้นี่อยู่มาบ่
บ่แม่ให้ไปแบกอันบักอื้อซอย แม่มาแต่ไสก่อนเนี่ย
บ้านแค่เหนือค่ะ
บ้านแดนเหนืออยู่รอกันล่ะก็บ้านผม
อ๋อ
บ้านแค่ใต้
เออ
ผมเอาห่วงไว้ มันแบกไปบ้านกัน
พอแล้ว
ย่านบ่ได้มี
ยาน
พอแล้วเป็น FC อีหลาเราก็เลยเอาบักม่วงมาให้อีหลา
ว่าฝาก
มาฝากผลพวกเลยมันบ่เนี่ย
แล้วแต่ไป แล้วแต่ไปสิกิน
ของกินหน่อยจนใจไม่สิแดง
พาหลานอยากมาเบิ่งอยู่
จักถุงแม่
แม่
แม่ปลูกเองบ่
พ่อแม่ก็ซื้อมาขายแต่ว่ามันหมดมัน
อ๋อ ติดตามโดนละบ่
ติดตามประจำมาตั้งแต่พูน
ติดตามอีหลานี่บ่
จ้า
ป้า FC อีหลาอุ๋งอิ๋ง
คือว่านางเอกอุ๋งอิ๋งอันหมู่นางเอก
โอ้ยหิวบ่ไหวหนอกโอ้ยใหญ่คนงามปานนี้หิวบ่
ได้ ได้ได้ช่วยกัน
เพื่อนกันเพื่อนกันหิวเข้าไปพุ่น
คือลูกคือว่านางเอกผู้นั้นบ่ได้มาติ
จ้ะ นางเอกใด
นางเอกผู้ที่สองอะ ร้องอุ๋งอิ๋งไหม
ถ้าเบิ่งเดี๋ยวก็รู้ดอก
ตีคือสิเว้าจังซั่นซั่นดอกสิมาจองศาสตร์ตอนนี้เด้อนี่
จอง
แต่มันแดดอ่อนนี่แม่เดี๋ยวมาจองศาสตร์
ป้าดพุ่นอ่ะ
พูดซื้อคุณไหมลูก
มาว่าหันมาท่าน
แม่เราเอาบักอือมาฝากพุ่นอ่ะ
หมอนน้ำหมอน
หมอนน้ำอ๋อ FC อุ๋งอิ๋งแต่จะแนวกินเด้ บักอือ
เมื่อเช้าเอาที่นอนมาฝาก
กินดิบพร้อม
เฮ็ดทั้งสูงเฮ็ดทั้งดีให้
เราให้กินดิบพร้อม
อันมาปาดกินดิบเลยบักอือดิบ
หอดหมอนบัด
หมอนมามันบ่ค่อยเอามาหลายบ่ได้ยันอ้างรถ
เอาไม่ไปหมอนอ่ะ
เอามาหาผู้ใดก็ได้
เอาสีแดง
จ้า
แม่นแม่นครับอาหนูว่างไว้หันเข้า
ป้าดพุ่นน่ะ
ขอบคุณครับ
สาวบักอือไปใส่นี่
พูดเลย
ได้ยังเอาบักอือมาให้เพิ่นสิ
ไปถ่ายอันนี้ก็ได้
จ้า
เจ้ากำลังปูสาดไปท้ายจะได้
แม่มาจะใส่ก่อน
นี่บ้านนี้นี่ล่ะคุณหมอ
โอ้ยแสดงว่าแม่เบิ่งคลิปรู้ได้เนี่ย
เอาเบิ้งเมิดเบิ้งเมิด
ตี
เนี่ยของหวานเอากินเฮ็ดกินไป
โอ้
ผักมาเหมือน
เฮ็ดกินแล้วไปชุดหนึงแล้ว
ได้กินไปนั่นขาชกเทกันยาวๆ
เป็นอัน FC ล่ะบัดนี้
แม่นเหมิดล่ะ
แม่นเบิดเลย
ตั้งแต่เริ่มเข้า
อ๋อตั้งแต่เริ่มเบิ่งตั้งแต่เริ่มเข้า
เบิ้งทุกมือ
ให้ร้านมัดร้องเพลงคืออีหล่าเนี่ยร้องไหมลูกร้องเพลงเป็นไหมคะ
เจ้าคุณหมอก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
เอากันกระแสสิรู้จักว่าคุณหมอสิเนาะ
จังว่าป้าดสุดยอดเลยอีแม่ เดี๋ยวน้องนี่ไปไว้เพิ่นก่อน
ได้ว่ามันไปหรอบ่
เป็นนักร้องป่ะจ๊ะ
บ่จ้า
เบิ่งทุกมื้อตัว
เบิ่งทุกมื้อ
เบิ่งทุกมื้อ
เป็นจังไดเห็นเพิ่นร้องเพิ่นนั่นเป็นจังได
เอาก็มักเนาะมื้อใดคันบ่ได้เบิ่งกับพวกแม่ติ่งบ่ได้ไลฟ์สดเป็นหงุดหงิด
เป็นรุ่นบ่เป็นตาอยู่
บ่เป็นตาอยู่อย่าง
เออ
เบิ่งลูกสาวทุกมื้อนั่นล่ะ
มื้อนี้มื้อแลงมาบ่
มานี่บ้านอยู่นี่
บ่พลาด
ปูสาดแล้ว
ปูสาดแล้วปาด
เอาปูไว้แล้ว
สุดยอดเลย
ติดตามตลอด ติดตามเพิ่นตลอด
จ้า
ตามทุกเรื่อง
มื้อนี้ก็เลยบุกหลังฮ้านเลย
ข้าวหยังก็รู้จัก
จ้า
เอาผักให้พวกแม่ติ่ง ไม่ก็เจ้านี่
นี่บ่
ผักกินแม่น
กะหล่ำ
แม่นกะหล่ำ
แม่ปลูกเองบ่
น้องสาวปลูกหลาย ผักใหม่ๆ พ่อใหญ่สอบ่มาติ
คุณค่ะ เราอยู่เทิงๆ พุ้น
บ่
แม่น เราอยู่เทิงๆ เราอันย่างไป ย่างไปอัน
ก็เบิ่งแล้วช่วงมาเรียนนำบอสโจรอบ
รอบที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
แม่น ของเพิ่นน่ะเรียนรอบหนึ่ง ของหนูน่ะเรียนรอบสอง
แม่น
อีแม่เป็น FC ตัวยงเลย
ติดตามทุกอย่าง
ติดตามตลอด
แม่น
เป็นจั่งใดเพิ่นสินี่ เพิ่นสิแสดงคายอ้อแล้วเด้ คายอ้อสิฉายวันที่ 28 เนี่ย
เอาต้องไปแสดงคายอ้อกันเบิ่งตามนำไปเบิ่งทุกคลิปเด้ ไปไลฟ์สดอยู่ตามกาแฟก็ไปเบิ่งทุกคลิปเด้ บ่พลาดเด้ ขึ้นเครื่องบินก็ตามเบิ่งเหมือน
ตามเบิ่ง
แม่น เบิ่งทุกช็อต เบิ่งทุกอย่าง
หลังบ้านเลยตัวนี้ ตามดูทุกอัน
แม่น
มื้อแลงเจอกันนะ
เที่ยวหนึ่ง ปีกายนี่ก็อยู่บ้านหนองพุ น้องอัน น้องสิม เป็นมานี่ ปีกายนี่ ปีนี้มานี่ บ้านบ่ใหญ่เด้เขาเจ้า
แต่เขาเจ้าก็จ้างได้
จ้างได้ เขาเจ้าฉลองบ้านบ่ใหญ่ วัดจนแคบมันบ่มีหม่องจะลง
แม่น วัดเพิ่นแคบ ก็เลยได้ลงแถวนี้
มื้ออื่นแฮงสิไปทางศรีสะเกษพุ้นตู้
แม่น ป๊าด ปฏิทินก็อยู่นี่ตัวนี้
อุทุมพรพุ้น
เออ ปฏิรูป
พลพิสัยพุ้น
เออ
ศรีสะเกษ
ป๊าด ปฏิทินอยู่นี่ตัวนี่แหม
เอาไปกันหมดไว้
นำไปเบิดว่าติ
เบิ่งตามคลิปเพิ่น
นำได้เบิดว่าติ
นำทุกคน
ค่ะ
แม่
สุดยอดเลยแม่
แม่หยังไปเบิดละ พ่อกันชัย แม่ดี
ค่ะ
เบิ่งหมดทุกคลิป
จ้า
ของพ่อใหญ่
พอได้คลายเครียด
แม่น พอได้คลาย
พอได้คลายเครียดเนาะ
แม่น
อันยามหลานไปโรงเรียนก็พอได้มีหมู่
แม่นว่ามีหมู่กับเปิดเบิ่ง
ตื่นเช้ามานี่ก็คือเหล่าใส่โทรศัพท์ก่อน
เบิ่งโทรทัศน์ดิ
อ๋อใส่โทรทัศน์ติ
แม่น
ป้าทันสมัยแท้
เอาโทรทัศน์เลย
เออ
YouTube แม่
เออ
เบิ่ง
เพราะ AI มันก็สิจับเลย
แม่น เฮาอยากเบิ่งไผเฮาก็เอิ้นเอาเลยมันก็
โอ้ทันสมัยเว้ย สุดยอด สวัสดีค่ะพี่โดม
ไอ้ดิ
ไอ้จังเทิงจ้า
เบิ่งหลานไปโรงเรียนกันเบิ่งอยู่หั่นล่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
มันทางจอใหญ่
ทางจอใหญ่ทางเบิงจักหน่อยก็ฝึกหลานร้องลำ
5 ทุ่มเพิ่นออกก็เบิ่ง เบิ่งแล้ว
โอ้รู้เวลาพร้อม
เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วก็ไปนอน
ช่วงนี้
ตื่นนึ่งข้าวก็เบิ่งอีก
ช่วงนี้พ่อเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็จะออกไว
เพิ่นยังบอกว่าเพิ่นไล่พ่อออกแล้ว
<laughs>
นางเอกนั่นน่ะลูก นั่นนั่นนั่น
ค่ะ
อยู่อันรออุ๋งอิ๋งนั่นเห็นบ่
โอ้ บ่ค่ะ อ๋อ หนูคืออันนั้นแม่นบ่ แล้วว่าหนูเป็นนางเอก
แม่น คุณหมอก็เป็นแต่คุณหมอล่ะ
เหมือนนางเอก
เหมือนเป๊ะเลยแหละ
ใช่ค่ะ สูทสีน้ำเงินแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ แม่นเลย
บ่ค่ะ
สูทสีน้ำเงินมันไผ
พี่
ขยายมาไว้ข้างหน้าให้แล้ว โอ้ย ขยายมาเบิ่งก่อนแน่ก่อนที่เว้าอย่างกระได
อยู่ทางอุ๋งอิ๋ง
เสียงปากปากมันจะเป็นก่อนหมู่พุ่นย่างมาเบิ่งเต้นเจ้าของก่อน
ของอันแม่แจ่มบ่
พี่อีหยังนี่ล่ะ พี่เล่าอันร้องคู่กับแม่ปี
ลองรู้จักกันหมดบ่
ฟ้าดผู้นั้นเพิ่นย่างมา
เจ้ารู้จักกันเหมือนล่ะ เพราะว่ามันเฮียนเดียวกัน
เฮียนไง
ครัวเดียวกัน เบิ่งทุกมื้อ ข้อยก็เบิ่งทุกมื้อนำ เบิ่งทุกมื้อนี่ข้อย แม่ เบิ่งทุกมื้อ
รู้ตารางไปไสมาไสแล้วรู้ นั่นเด้
จะไม่มาติดตามอยู่บ่มีเรื่อง
หลานไปโรงเรียน
แม่เราถามหา
เขายังเว้าดี
เออ <laughs> เรายังเว้าดี เอาถามเล่าแม่บัดเนี่ย แซ่บปะ โอเคนะคะ
ถามหา
บ่ค่ะแม่
เป็นในลำบ่นี่
บ่ได้ลำค่ะ จ้ะ